นี่เป็นแผงขายปลานะฮะ ขายปลา ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาสวายนะฮะอ๋อ ท่านที่มาเที่ยวตลาดช้างเผือกก็แวะมานะครับในตลาดเป็นตลาดเช้านะฮะ ผมถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เดี๋ยวพี่ไปดูใน Google นะ YouTube เข้าเน็ตอะ พิมพ์คำว่าปลาร้าชงชิงจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวพี่จะเห็นตัวพี่เองเลยนะฮะ
ครับผม
พอดีผมมาโปรโมทตัวสินค้าใหม่นะครับ ร้านอะไรครับเนี่ย
นี่ครับเจส
ร้านสุนีเจสุนีนะครับ มาตลาดช้างเผือกก็แวะมาอุดหนุนกันนะฮะร้านเจสุนี นี่นะครับเป็นแผงโอ้แผงใหญ่มาก แผงใหญ่นะ ร้านนี้จะขายเป็นไก่นะครับขายไก่ เป็นไก่เนื้อเนาะ อยู่หน้าบูธแล้วนะครับร้านนี้อยู่หน้าบูธแล้วนะฮะ โอ้มีตีนไก่ด้วย แล้วก็มาถึงบูธเราแล้วนะครับตอนนี้ถึงที่บูธเราแล้ว
โอละเนอนวลเอ้ยคอยเคยมาขอนแก่นกอดแคนแรง แรง แรงแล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  แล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  แล จะเล่นแลโอแม่เนื้อเย็น